สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับคนที่มีภาวะนิ้วโป้งเท้าเกนั้น อาจจะมีความสงสัยนะครับว่าเราควรใช้อุปกรณ์แบบไหนดี เพื่อที่จะให้เหมาะกับอาการของเราครับ และในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะแนะนำชุดเซ็ตสำหรับคนที่มีภาวะนิ้วโป้งเท้าเอียงแต่ละประเภทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับภาวะนิ้วโป้งเท้าเกนะครับ คือภาวะนิ้วโป้งเท้าเอียงเข้าไปหานิ้วชี้ ซึ่งจะทำให้กระดูกปูดออกมาที่ข้างเท้าครับ และหากปล่อยไว้นานเข้านะครับ นิ้วโป้งเท้าอาจจะเอียงไปเกยกับนิ้วชี้ได้เลยนะครับ ซึ่งอาจจะทำให้มีอาการปวดมาก หรือแม้กระทั่งใส่รองเท้าไม่ได้ก็เป็นได้เลยนะครับ และหนึ่งในหลักสำคัญของการป้องกันไม่ให้นิ้วเท้าเอียงมากขึ้น ก็คือการเพิ่มความยืดหยุ่นครับ และหลักในการเพิ่มความยืดหยุ่น ก็คือการใส่อุปกรณ์และการทำกายภาพครับ แต่ว่าหลายท่านก็มีความสงสัยนะครับว่าเราควรทำกายภาพท่าไหน และใช้อุปกรณ์ตัวไหนดี และในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะแนะนำชุดเซตสำหรับภาวะนิ้วโป้งเท้าเกครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับอุปกรณ์ที่อยู่ในชุดเซตนี้จะประกอบด้วย นุ่มฟ้า เจลบาเนียน A เจลบาเนียน B ยางสำหรับนิ้วโป้งเท้าเก และลูกบอลสำหรับนิ้วโป้งเท้าเกครับ และสำหรับอุปกรณ์ตัวแรกก็คือนุ่มฟ้าครับสำหรับนุ่มฟ้านะครับ เราจะใส่นอนเพื่อยืดกล้ามเนื้อที่ดึงรั้งนิ้วโป้งครับ ซึ่งเราสามารถใส่เวลานอน และใส่เวลาที่เรานั่งดูทีวีได้เลยนะครับ แต่ทั้งนี้นะครับ เพราะเป็นการยืดอาจจะทำให้มีอาการปวดได้ ให้ค่อยๆเพิ่มเวลาใส่นะครับ ถ้าหากปวดมากก็สามารถถอดออกมาพักก่อนได้ครับ และมาต่อที่อุปกรณ์ตัวที่สองนะครับ คือเจลบาเนียน A หรือเจลบาเนียนแบบมีที่คั่นนั่นเองครับ สำหรับอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ จะใส่กับรองเท้าที่หน้ากว้างหน่อย เมื่อยามที่เราออกจากบ้านครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้นั้นจะช่วยลดแรงเสียดสี ระหว่างปุ่มที่ข้างเท้ากับตัวรองเท้า รวมถึงมีที่คั่นแยกนิ้วระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ด้วยครับ แต่ด้วยเหตุที่ว่าจะมีที่คั่นนิ้ว เพราะฉะนั้นรองเท้าที่ใส่กับเจลบาเนียนตัวนี้จะเป็นรองเท้าที่หน้ากว้างหน่อยครับ ซึ่งจะไม่ค่อยเหมาะกับรองเท้าหน้าแคบ หรือใส่เล่นกีฬาครับ และมาต่อด้วยอุปกรณ์ชิ้นที่สามนะครับ คือเจลบาเนียน B หรือเจลบาเนียนแบบไม่มีที่คั่นนิ้วครับ ซึ่งหลักสำคัญของอุปกรณ์ตัวนี้คือลดแรงเสียดสีระหว่างปุ่มที่ข้างเท้ากับตัวรองเท้าครับ ซึ่งจะเหมาะสำหรับใส่กับรองเท้าหน้าแคบๆหน่อย หรือรองเท้ากีฬาเพื่อใส่เล่นกีฬาเป็นต้นครับ และเดี๋ยวเราไปต่อที่อุปกรณ์ที่ช่วยทำกายภาพกันเลยนะครับ และสำหรับอุปกรณ์ตัวแรกที่อยู่ในชุดเซตสำหรับทำกายภาพก็คือยางนิ้วเท้าเกครับ ซึ่งยางนิ้วเท้าเกนี้จะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับเอ็นที่ดึงรั้งนิ้วโป้งครับ และเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์สำหรับทำกายภาพชิ้นถัดไปกันเลยนะครับ และสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้จะชื่อว่าลูกบอลเพื่อนิ้วสำหรับนิ้วเท้าเกครับ ซึ่งลูกบอลเพื่อนิ้วนั้นจะช่วยเพิ่มแรงกดจิกของนิ้วโป้งเท้า เพื่อช่วยให้มีความแข็งแรงและยืดหยุ่นมากขึ้นครับ ทริคเพิ่มเติมนะครับสำหรับคนที่มีภาวะนิ้วโป้งเท้าเกนั้น แนะนำใส่รองเท้าโพลีแบบปรับหน้ากว้างได้ ในยามที่เราอยู่ในบ้าน เพื่อลดแรงกระแทกและลดแรงเสียดสีระหว่างปุ่มที่ข้างเท้ากับตัวรองเท้าครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะนิ้วโป้งเท้าเก ลองใช้ชุดเซตพิเศษสำหรับนิ้วโป้งเท้าเกของคลินิกรักเท้าดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการดูแคตตาล็อกอุปกรณ์ของคลินิกรักเท้า สามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าได้เลยครับ และหากท่านใดนะครับต้องการสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ หรือต้องการซื้ออุปกรณ์ สามารถสอบถามทางไลน์โดยการสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้าได้เช่นกันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์หลังการผ่าตัดครับ สวัสดีครับ